นะ เนี่ยมันจะต้อง ใช้ไอ้นี่มัน อ้าว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ บัวกลางใจ บัวกลางใจนี่ก็เป็นเป็นร้านกาแฟที่หรูที่สุด ของพัทยานะครับ มันอยู่ที่ สุขุมวิทซอยหกสิบนะครับ บรรยากาศดูเอาแล้วกันเนี่ย มีบัว สัญลักษณ์ของเขาก็คือบัว เพราะว่าเขาชื่อร้านบัวกลางใจ ลองสักครั้งครับ บัวเนี่ยจะไปอยู่ในกลางใจท่านเลย พัทยา สุขุมวิทซอย หกสิบครับ มันเยื้องๆกับหมู่บ้านในตลาดน้ำสี่ภาคอะเยื้องๆกันเลย ตัวนี้มีอะไรนะแมค
มีแมคโครอยู่ข้างๆครับพี่
อ๋อมีแมคโครอยู่ข้างๆนะ
เลยพัทยาใต้มานิดหนึ่ง
บรรยากาศไม่ใหญ่ แต่ว่าหรูหรามากเลย เหมาะในการที่เราจะมานั่ง ดื่มกาแฟ แล้วก็กินผัดไทยกันผัดไทยที่นี่ก็อร่อยมาก ผัดไทยอร่อยมากนะครับ อยากให้ ใครที่ผ่านมาหรือ ไม่ได้ผ่านตั้งใจมาเลย พัทยา ใต้ สุขุมวิทหกสิบเลี้ยวเข้ามาเลย จะเห็นป้ายชื่อร้าน บัวกลางใจนะครับ เป็นร้านที่ ประทับใจมาก แวะมาถ้าว่างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ